ครับผมคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีตั้งสายกีตาร์ด้วยแอปนะครับ แอปนี้นะครับ Guitar Tuna Guitar Tuna นะครับ ก็ สำหรับ iOS นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใน Android มีหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆลอง search เข้าไปดูถ้ามีใน Android ก็ฝากคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยแล้วกัน อันนี้ผมดูใน iOS นะครับของ iPhone ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ เป็นแอปฟรีสำหรับใครอยากเล่นกีตาร์ที่สายกีตาร์แบบว่าตรงเป๊ะเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราแตะครับติดตั้งเรียบร้อยนะฮะให้เราแตะเข้ามาที่ guitar Tuna ตัวนี้ แล้วก็วางไว้เลยครับ ให้เริ่มแรกเล่นที่ผมจะมักตั้งสายเบสก่อน ตอนนี้สายเบสนะครับ ให้เราแตะที่ตัว E ใน Guitar Tuna นะครับ แล้วก็ดีด ก็จะเห็นไหมครับ ตอนนี้มัน-4อยู่ก็คือมันต่ำกว่า เราต้องหมุนให้มันสูงขึ้น ถ้ามีเครื่องหมายถูกอย่างนี้ก็แสดงว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ไปที่สายที่5นะครับ สายที่5อันนี้ก็-2ต้อง เพิ่มอีกหน่อย ขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ สาย D สาย D ก็ตามเพิ่มขึ้น มีเครื่องหมายถูกอย่างนี้ก็แสดงว่าถูกต้องเรียบร้อยสาย 4 สาย3สาย3ต่ำไปเพิ่มอีกนิดนึง ติดลบนี่ก็คือต่ำไปนะครับ ถูกเป๊ะตรงกับพอดีนะครับ เป็นเสียง G เสียง B นะครับ สาย2อันนี้ก็ต่ำไปนิดนึง พอเราทิ้งไว้นานๆมันก็จะสายมันก็จะหย่อนนิดนึงนะครับ อันนี้ก็สายถูกต้อง ต้องตั้งสาย E ต่อสาย1อันนี้ก็ถูกต้องจริงๆเราปรับอีกได้อีกนิดนึงให้มันเพิ่มขึ้นหน่อยนึง โอเคอันนี้ตรงเป๊ะเลย นี่ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นวิธีตั้งสายกีตาร์ด้วย Guitar Tuna นะครับ ตัวนี้สามารถไปดาวน์โหลดได้ใช้กันฟรีๆเลยนะครับ